ชี้อะไร
สวัสดีครับ
พี่ทิ้งน้องพี่กลวยไม่ไหวว่ะพี่
ทิ้ง
สวัสดีครับหมอโกยสวัสดีครับหมอโกยสวัสดีครับหมอโกย
ไปเป็นหมอแต่เมื่อไหร่อะพี่
จะไปเป็นหมอแล้วทุกคน
หมอโกยสวัสดีครับ
เป็นหมอเมื่อไหร่อะพี่
ใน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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 อะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
โกยโกยโกยทำเงี้ย
มันไม่ใช่
ต่อหน้าต่อตา
ไม่ใช่
ต่อหน้า
ไอ้ดำ
เฮ้ย
มันไม่ใช่
อ้าวอ้าวเรียบร้อย
ไหนไหนพี่หนูคนเดียว
มันไม่ใช่โอ้อะไรครับเนี่ยยังไม่ได้กดอะไรเลย
พี่ทำกันหนูอย่างนี้ได้ยังไง
เลย
พี่ทำกันหนูอย่างนี้ได้ยังไง ปากอันอุ๊ย ปากอันนุ่มฟูของหนูต้องเปียกเปื้อน
อ๋อ
โกยช่วยหน่อยครับหมอโกย
โอ้มาจีบหมอเหรอ
ทำมีท่าไหนกันเนี่ย
จีบหมอเหรอ
พี่ชิรัวสรุปจะไปด้วยปะเนี่ย
ไปไหน
ไม่เรียกเลยอ่ะ
จะไปไหมล่ะ
ไปไหนล่ะ
ก็จะไปกับกระตุ้ย
โกยนะเดี๋ยวนี้นะโรงเรียนไม่เข้านะเข้าแต่โรงพยาบาลนะเรา
ไม่เห็นแชทดักแชทมา
ไม่มีดักแชทเล่นกันขำๆเพราะว่าเพราะว่าเห็นเห็นกระตุยมาจอดตั้งนานแล้วเล่นขำๆวิ่งมาสะดุดไม้ตายไม่ต้องมาแล้วนะ
คือประเด็นล้มสองคนนี้ ไอ้ผมผมกดปั๊มยาเนี่ยโดนถีบ
ชี้อะไร
แข็งไปไหน
ทิ้งพี่ทิ้งน้องพี่กลวยไม่ไหวว่ะพี่
สวัสดีครับหมอโกยสวัสดีครับหมอโกยสวัสดีครับหมอโกย
ไปเป็นหมอแต่เมื่อไหร่อะพี่
จะไปเป็นหมอแล้วทุกคน
หมอโกยสวัสดีครับ
เป็นหมอเมื่อไหร่อะพี่
สวัสดีครับหมอโกย
ไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะโอ้
คือแบบพอดีไปโรงพยาบาลเป็นไข้นิดหน่อย
จริงเหรอ
คิดว่าเป็นโควิดก็เลยแบบจะไป
เมื่อกี้เมื่อกี้หนูเมื่อกี้หนูเห็นพี่จอดปุ๊บขึ้นปั๊บเลย
ไม่พี่ไปขับไปเหินกับพี่โนบิมาพี่ไม่ได้มายุ่งเลยนะ
พี่เล็กพี่เล็ก
พี่
เมื่อกี้เราเห็นพี่กลวยอ่ะคือจอดรถปุ๊บแล้วขึ้นรถหมอปั๊บเลยใช่ปะ
รถไม่ล็อกพุ่งมุ่งจัด
รถก็ไม่ล็อกมุ่งแต่หมีอ่ะพี่อ่ะไม่ไหวว่ะไม่ไหว
โอ้
โอ้ตายตายตาย
ล่าสุดเพิ่งบอกอยู่ไก่อยู่ไก่แป๊บเดียวเห็นโผล่โรงพยาบาลละเออตายครับ
อะไรครับเนี่ย
ไม่ไหวว่ะพี่ไม่ไหวว่ะพี่
บอกไม่มุ่งแต่พุ่งไม่หยุดแบบนี้
ใช่ครับใช่ครับใครๆก็รู้โอ้โห
ว่ะกูได้กับคมแล้วหนึ่ง
คิดดูครับคิดดูแล้วกัน
ขอมีดหน่อย
ดามคิดเอาแล้วกันอ่ะทิ้งรถไว้หน้าโรงพยาบาลไม่ไม่รถ
ไม่จะฆ่าตัวตาย
พี่
ใครสำคัญกว่าก็ดูเนาะพี่ทีเล็ก
เออเออดูดิดูดิ
มีตามม้าอยู่กลางหลัง
เออบอกไม่มุ่งพุ่งอย่างเดียวอ่ะพี่
เหนื่อย
ได้กับผมละหนึ่ง
น้อยใจ
แปดร้อยเลยเหรอ
คนนี้คนนี้จะเก็บที่ผมก็ได้ครับ
แหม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 
แหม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 
เอาว่าออกไม่มุ่งกูพุ่งอย่างเดียวอีกแล้วประธาน
อาโกย
ได้เลย
เราจะทำตัวอย่างดิ
เออกับน้องกับนุ่งนี่ไม่เคยมีอะดูดิ
เดี๋ยว
พอไก่หญิงปุ๊บพอไก่พอไก่หญิงปุ๊บอุ๊ยเดี๋ยวคนนี้เก็บที่ผมนะคะ
เราไม่ไปช่วยโรงเรียนเหรอคะ
เขาแค่สนุกกันเขาไม่ได้แบบซีเรียสขนาดนั้น
อ๋อ
ใช่ถ้ามาซีเรียสคือต้องไป
แต่แต่แต่เมื่อกี้ได้ยินเห็นโดนบ่นยับเลยนี่ อะไรนะอะไรอะเราอะ
อะไรมุ่งมุ่งก็ไม่รู้
อืมได้ยินนะ
มันเป็น มันไม่ได้เป็นศึกที่แบบตึงเครียดอะไรขนาดนั้น
อ๋อ
ก็เลยไม่ต้องไม่จำเป็นเท่าไหร่ แต่ถ้าแบบ แบบถ้าแบบบัฟกันเยอะเยอะอะไรอย่างเงี้ยต้องไปช่วยเขา
อ๋อครับ
เอานายกผู้สาวไปไหนนี่
สาวไปอยู่ทั้งรถนั่นเด้
นี่ไหนไม่เห็น
มันอยู่บนรถ
ฮัลโหล
ว่า
ทำอะไรอยู่บนรถน่ะ
ว่า
เป็นเขินละตีนะ
น่าน่าจะน่าจะเขิน
ผู้บ่าวสิร้องเพลง
เฮ้ยลองเพลงให้ฟังอยู่ พูดภาษาอีสานไม่เป็นเนี่ย <coughs> นายกพอจะมีติ๊บไหมฮะ
ติ๊บมันบ่มี แต่ลูกปืนนั่นมีอยู่
โอ้จะใจเย็น เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน สุดท้ายก็เธอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจ ฉันคือเธอ คนเคย เคยรู้สึกไหมว่า เคยมองหาความรักนั้นอยู่ที่ใด โลกใบใหม่ ใบ เดิม คนอยู่มากมาย แต่หัวใจมันกลับเหงาขึ้นทุกที เมื่อฉัน ได้พบกับเธอ สิ่งที่เธอให้ฉันไม่รู้มันคืออะไร โลกใบใหญ่ ใบ เดิม ก็ไม่เคยต้องเหงาใจ แต่ฉันนั้นยังมีเธออยู่ตรงนี้
ลองเช็คดูอ่านออกไหม
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจนั่นคือเธอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่อาคุย
สวัสดีครับผม
<laughs> โอ้ย
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉัน ใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายเธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตที่ฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน และสุดท้าย ก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจนั้นคือเธอ จากนี้ทุกลมหายใจ ฉันคือเธอ
ขออีกได้ไหมอ่ะชอบจังเลยอ่ะ
ชอบเพลงเนี้ย
ฮะ
จีบกันแต่เช้าเลยนะ
เป็นจังใดคอยบอกแล้วผู้บ่าวให้ร้องเพลงจีบผู้สาว
ไม่ได้ต่อยเลยโดนเขาต่อยอยู่ ไม่
สุดแล้วสุดแล้ว จบแล้วมันจบแล้วจบแล้ว
อ๋อ เลือดหนูไม่เพิ่ม
ไม่เพิ่มเหรอ
ไม่เพิ่ม
เดินเดินไหวไหม
วิ่งได้ไง
เดินไหวไหม
เหลืออะไรล่ะ
ฮะ
เดินไหวเปล่า
แม่งคือมันเหลือสองทีแล้วไม่มีใครตีหินเลย
อะไรนะ
เดินไหวไหมฮะเดินไหวไหม
อ๋อ เป็นน้ำหนักแล้วอ่ะ
เย่
มึงอะไรเหี้ยแม่งตีแต่เพื่อน
อะไรเขียว
เย่อย่างเงี้ยเลยอ่ะ
โอ้ยดูมุมห่างมึง ตี
เย่อย่างนี้เลยอะโกยเย่อย่างนี้เลย
อืมได้แล้วก็ดีใจดีทรง แต่หล่อยอร่อยอะไรเราอ่ะ
ไม่ได้หล่อยผมมาสามเองผมอุ๊ยเอ้า
คิดแบบผีสิง
อะไรล่ะนั่น
อะไรเหรอ
เปล่าค่ะ
ครับ
ใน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 
เฮ้ย
ห้องว่าง
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
โกยโกยโกยทำเงี้ย
มันไม่ใช่นะ
ต่อหน้าต่อตา
มันไม่ใช่
ต่อหน้าต่อตา
ไม่ใช่ใครทำใครทำมันไม่ใช่
ทำอย่างเงี้ย เฮ้ย
อ้าวอ้าว
ไหนพี่หนู
เรียบร้อย
ไหนไหนพี่หนูคนเดียว
มันไม่ใช่ โอ้อะไรครับเนี่ย สายปั่นเนอะสายปั่น เราหรือเปล่าเป็นคนทำ แฮปปี้ เราหรือเปล่าเป็นคนทำ ได้ยินนะเปล่า
ไม่คุยด้วย
ทำไมไม่คุยด้วย
ไม่คุยด้วย
ไม่ใช่เละไม่ใช่เนี้ย
ไม่คุยด้วย
ไม่คุยด้วยครับ เดี๋ยว ไม่ใช่เนี้ย เดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ได้ทำไม่ได้ทำเขากดมาไม่ได้ทำไม่กดอะไรด้วยซ้ำ ไม่ได้ทำ ยังไม่ได้กดอะไรเลย ยังไม่ได้กดอะไรเลย
พี่ทำกับหนูอย่างนี้ได้ยังไง พี่ทำกับหนูอย่างนี้ได้ยังไง ปากอันอุ๊ย ปากอันนุ่มฟูของหนูต้องเปียกเปื้อน
เรียบร้อย
เออ
โดนคิดบินสองพันแน่ตัวใช่
ใช่เลย
จริงจริงจริง
เงียบด้วยไม่พูดด้วยไม่พูดด้วย ไม่พูดด้วยไม่พูดด้วยเงียบกิ๊บ
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่แล้วแล้วทำไมพี่กูเป็นศพอ่ะ
เมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
สงสัยเขาหิวมั้ง
Nope
ไม่ ผมไม่เห็น
ถ้าแม่เป็นลมอะค่ะ
อ่าเรียบร้อย
นี่พี่นี่นี่พี่กะจะเอาเรื่องพี่ทั้งน้องเลยเหรอ
ไม่คนเดียว
รักพี่เสียดายน้องเหรอ
ไม่ใช่คนเดียว
ทำไมพี่แยกไงพี่
ฮัลโหลคุณ
ก็คนเดียวนี่ครับ
พี่นี่แย่จริงๆนะฮะโกย
เมื่อกี้ดูดทีลิ้นแทบขาดเมื่อกี้
สามหมื่น
โอ้โหเหี้ยนี่เนี่ยเนี่ยโกยทำน้องขนาดนี้เลยเหรอ
Nope
อาโกยนี่ชั่วจริงๆนะ
ทำไมทำขนาดนั้นน่ะ
นี่ฟันคุดแทบหลุดเลยเมื่อกี้รู้ป่ะเนี่ย ไม่ต้องผ่าเลยอ่ะจริง
ไม่ใช่แล้ว
รุนแรงไปแล้ว
ใช่อาโกยแย่ว่ะ
หนูแบบนี้หนูก็มีพ่อมีแม่นะ ก็ไหนบอกรักพี่สาวหนูคนเดียวไง
ก็รักพี่สาวหนูคนเดียว
คืออาโกยอาโกย
แล้วพี่ดูดลิ้นหนูทำไม
ไม่ใช่เนี่ยใครทำ
อาโกย อาโกยฟังผมนะ
อ่าเขา
ถึงอาพี่จะเป็นพี่ผม แต่ทางเนี้ยเขาช่วยผมตั้งเจ็ดหมื่นนะพี่ผมก็ต้องเข้าข้างเขาแล้วตอนเนี้ย
อะไรนะ
โอเค
อะไรอะไรนะ
ใจเย็นๆครับ
เอาต่อยอีกเอา
เอาตบกูอีกแล้ว พี่พี่พี่กูน้องมึงพี่
พี่กันหนูขอก่อนได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
เป็นคนชอบใช้ความรุนแรงด้วยอะพี่ระวังนะคนเนี้ย
นี่คือการปล้น
อีกละไปเอ็มมาเอออีกแล้วอะครับอาโกย
เอ้ยอย่ามาจิ้มหน้าอกนะ
ไม่ได้จิ้มนะเดี๋ยวนี้ทุกข่าวทุกข่าวเดี๋ยวนี้ ทุกข่าวทุกข่าว ทุกข่าวทุกข่าวทุกข่าวหยุด
อะไรอะทำอะไรอะ
หยุดล้างรองทุกข่าวเดี๋ยวนี้ ส่งหัวใจมา
คนนอนกี่คนนะครับ
โอ้ แม่งหวานเลี่ยนตลอดเลยว่ะไอ้เหี้ยไอ้ด้วย
Nope
ไปเที่ยวไหมเนี่ย หรือว่าไงครับ
ปลดล็อกสิ
จะขับเหรอ
ขอโทษ
ใจร้าย ไอ้จ้ง
ฮะ
ไปกัน
ยังมันเก็บนิ้ว
น้ำมัน
น้ำมันจะหมด
ไม่เติม
ไม่เติม
โอเคไม่เป็นไร ชอบไปไหนทะเลเหรอ
ฮะ
ชอบไปทะเลเหรอเห็นมุ่งมาแต่ทางนี้
เข้าไปอยู่ในใจพี่ได้ปะ
ก็ว่างอยู่นะช่วงนี้
จริงหรือเปล่านะ
ก็ไม่เคยโกหกใคร อยากมาอยู่หรือเปล่าถามตัวเองก่อน เฮ้ยผู้หญิงคนนี้ขับขับรถเหินเป็นอ่ะ ไม่เห็นตอบเลย
อะไร
มาถามไม่เห็นตอบเลย
ถามว่า
อยากมาอยู่หรือเปล่า
เป็นให้ขนาดนี้แล้วคิดว่าไม่อยากอยู่หรอ
เอาแล้วทุกคน จริงบอก
เดี๋ยวหนูซ่อมให้ทีหลัง อยากขับเล่นเฉยๆอะ ถึงเราจะรู้จุดเดินเล่นหลายจุดก็เถอะ
ช่ำวะนี่
ฮะ
คือแบบ ขับจนช่ำแล้วใช่ไหมชนจนแบบแบบไม่รู้จะชนไปทางไหนละ
ทำไมอะ ไม่ได้บอกว่าขับทางช่ำแค่เป็นคนถือถือคติว่าทางตรงคือทางที่ดีที่สุด
ถูกจะไป
จะไป
ไปทุกที่ดิ
แน่นอน
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand. Two hoes, ten toes, new guac in the bands, new whip, new chips, new kicks. Jackie Chan, she bad. Bad bitch, throw back. I just hit another lick and she be.